แบะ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  วันนี้พามาร้องเพลงให้แพะฟังค่ะ ในที่ดินร้อยไร่ของเรานะคะ สามารถทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์แบบนี้ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะ อุดมไปด้วยพืชพันธุ์ธรรมชาตินะคะ บนที่ดินมีต้นไม้ใหญ่ต้นผลไม้เต็มที่ดิน และมีแหล่งน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ และมีบ้านให้ถึงสองหลังเลยทีเดียวของเรานะคะหนึ่งร้อยไร่มีทั้งหมดสี่โฉนดนะคะ ตั้งอยู่บนทำเลที่ดีมากๆห่างจากทะเลหัวหินเพียง ยี่สิบ กว่านาทีก็ถึงแล้วค่ะ อ่ะเราก็อยู่ใกล้กับแหล่งอำนวยความสะดวกนะคะ สี่แยกหนองพลับ ซี เจ เซเว่น ครบครันนะคะ สามารถเดินทางสะดวกมากเลยนะคะ มีถนนคอนกรีตหน้าที่ดินค่ะน้ำประปาไฟฟ้าพร้อมและมีแหล่งน้ำเห็นไหมคะ มีบ่อน้ำอยู่ด้านหลังของที่ดินและเห็นความอุดมสมบูรณ์บนที่ดินไหมคะ มีต้นไม้ใหญ่มีต้นผลไม้ครบเลยนะคะ รอบๆเป็นโอโซนที่บริสุทธิ์มากๆเลยนะคะ อยู่ในภูมิศาสตร์ที่ดีวิวภูเขานะคะ ทุกอย่างอำนวยความสะดวกไว้เรียบร้อยที่สำคัญราคาดีมากๆเลยนะคะ ที่นี่อำเภอหัวหินยังมีราคา ไร่ละสี่แสนกว่าๆอยู่เลยนะคะ ที่สำคัญโฉนดครุฑแดง ทุกแปลงค่ะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ด่วนค่ะ